ตอนนี้ตำรวจเขากำลังคือจะให้ตำรวจไปพิสูจน์ก็ตอนนี้ตำรวจก็กำลังยุ่งวุ่นวายไปหมดนะ
กับการปฏิญาณตน
กับปฏิญาณตน ปัญหามันคือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนจะเป็นคนพิสูจน์เรื่องราวของสุภาพสตรีคนนี้
เออ อืม
เพราะว่าในการวิ่งเต้นของสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับตำรวจด้วย และตำรวจมันจะไปตรวจสอบตำรวจเนี่ยจะทำยังไง
อืม
เพราะว่าสุภาพสตรีท่านนี้ก็อ้าง อันนี้คือถ้าตำรวจคิดว่าตำรวจถูกตำรวจต้องจับคนนี้เลย เพราะว่าอ้างว่าซื้อของขวัญให้กับ
คนนั้นคนนี้
ภรรยาผู้ใหญ่คนนี้ซื้อนาฬิกากับผู้ใหญ่ภรรยาผู้ใหญ่คนนี้แล้วก็อ้างว่าได้คุยแชทกับผู้ใหญ่คนนี้เรื่องการโยกย้ายตำรวจภาคนั้นภาคนี้กี่คนกี่คนกี่คนคนนั้นเอาคนนั้นไม่เอา คือมีการอ้างทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้ปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องไปแจ้งความถูกไหมพลเมืองดีไปแจ้งความแต่ตอนนี้เราจะแจ้งความยังไงในเมื่อคนที่เราจะต้องไปแจ้งความอยู่ในนี้ด้วย
มีชื่อพัวพันอยู่ในบทสนทนาต่างๆ
อยู่ในนี้ด้วย
เออ
อยู่ในนี้ด้วยเราต้องไปแจ้งกับใครปอท
เออ
ตำรวจไซเบอร์ตอนนี้พี่ไตรรงค์ผิวพรรณก็วิ่งเข้าวิ่งออกลงทีวี เราจะไปแจ้งกับใครดีพี่กอง
เออ
ปอทไซเบอร์แจ้งตำรวจน้ำก็ไม่ได้แจ้งตำรวจท่องเที่ยวก็ไม่ได้แจ้งตำรวจป่าไม้ก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมแจ้งตม.ก็ไม่ได้
เพราะตำรวจอันนี้ก็ขึ้นตรงต่อผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นสูงขึ้นอีก
ใช่แล้วถ้าในนี้เนี่ยมันมีเส้นสายเนี่ยไปถึงแบบผู้บังคับบัญชาที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเนี่ยแล้วเราจะเป็นที่พึ่งที่พึ่งของเราคือใคร